สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวัดนะครับรถตำรวจโทยิงซิ่งยาริสชนกระบะคว่ำฟาดเสาไฟ รถพังยับนะครับรอดตายปาฏิหาริย์สองหนูน้อยเดินป๋อเชื่อกุมารทองคุ้มครองนะครับ เมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ห้าแปด ร้อยตำรวจเอกสิริพงษ์ลังสูงเนินร้อยเวรสภ.เมืองนครพนมรับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกันมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากที่บริเวณสามแยกบ้านท่าควายในเขตเทศบาลอำเภอเมือง หลังรับแจ้งรุดไปตรวจสอบพร้อมกู้ชีพ หนึ่งหกหกเก้า กู้ภัยนครพนม ที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนบริเวณสามแยกไฟแดงถนนหลวง สองหนึ่งสอง สายนครพนม ท่าอุเทนฝั่งขาเข้าตัวเมืองพบรถกระบะแคปยี่ห้อนิสสันรุ่นฟอนเทียสีบอลทะเบียนบนสามหกหกสี่สกลนคร มีโครงหลังคาพลิกคว่ำตะแคงข้าง สภาพหน้ารถพังยับกระจกหน้ารถพังยับหลังคายุบถึงพวงมาลัยนะครับอัดติดกับเสาไฟฟ้าริมถนนในรถพบร่างนายรังสรรค์มาศขาววัยห้าสิบหกปีคนขับอาชีพรับจ้างขับรถส่งนักเรียนศีรษะแตกเลือดอาบหน้านะครับแขนซ้ายมีแผลฉกรรจ์ ตรวจสอบท้ายรถพบร่างคุณยายวัยหกสิบปีติดอยู่ท้ายรถนะครับสภาพขาหักจึงช่วยกันงัดร่างมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลนครพนมที่เกิดเหตุยังพบเด็กชายสองคนอายุเก้าขวบและสิบขวบแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับคลานออกจากท้าย ท้ายรถอย่างทุลักทุเลนะครับใกล้กันพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีบอลทะเบียนกไก่งองูแปดสองเก้าสี่นะครับ สกลนคร สภาพกระจังหน้ารถพังยับประตูข้างคนขับยุบทั้งแถบ ตกริมไหลทาง หวิดตกคลองครับพบร้อยตำรวจโท วิชาญกรศรีสุจันทร์อายุสี่สิบห้าปีคนขับรองสวปสภ.นาวานะครับช่วยราชการศูนย์ปฏิบัติการจราจรกลางนะครับ ภูธรจังหวัดนครพนมสภาพใต้คิ้วซ้ายมีเลือดไหลบาดเจ็บเล็กน้อยยืนรอให้การในที่เกิดเหตุนะครับ สอบสวนเบื้องต้นนะครับทราบว่ารถโตโยต้า ที่มีร้อยตำรวจโทวิชาญกรขับมาจากอำเภอนาวานะครับแล่นมาเลนซ้ายโดยรถกระบะนิสสันนี้ ที่มีนายรังสรรค์ขับตีคู่มาที่เลนขวาเพื่อจะพายายวัยหกสิบปีไปหาหมอที่คลินิกในตัวเมือง ขณะมาถึงที่เกิดเหตุรถของร้อยตำรวจโทวิชาญ กรหักขวาเลี้ยวไปถนนบายพาสกระทันหันนะครับ จึงชนเข้ากับรถกระบะอย่างจัง ทำให้รถกระแทกเสา ป้ายไฟสัญญาณจราจรไฟใต้ไฟแดงหักนะครับพลิกคว่ำไปชนกับรถยนต์ของร้อยตำรวจโทวิชาญกรอีกครั้งครับก่อนถลายไปฟาดกับเสาไฟฟ้าและตกริมไหลทางทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าวนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่จะสอบสวนสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง หลังเกิดเหตุพลเมืองดีพบกุมารทอง ยืนสีเหลืองสูง ยี่สิบ นิ้วสภาพแขนขวาขาดตกอยู่ในห้องโดยสารของรถกระบะนะครับขณะที่นายรังสรรค์ยังห่วงพระเครื่องวัตถุมงคลสิบองค์ที่ตกในรถพลเมืองดีจึงช่วยเก็บไปให้ก่อนส่งขึ้นรถพยาบาลไปนะครับนายรังสรรค์กล่าวว่าตนรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ในครั้งนี้เชื่อว่าเป็นเพราะกุมารทองที่ตั้งอยู่หน้ารถมาช่วย โดยหลานชายวัยเก้าขวบและสิบขวบไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะครับสามารถเดินออกมาจากตัวรถเองได้นะครับ